สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PalmBR สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปในช่อง PalmBR แล้วยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง PalmBR ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้รวบรวมข้อมูล หุ้นจ่ายปันผลที่ขึ้นเครื่องหมาย XD เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาฝากทุกคนครับซึ่งสำหรับการซื้อหุ้นปันผลนั้น นักลงทุนอาจจะเลือกซื้อหุ้นก่อนวันที่ขึ้นเครื่องหมาย XD เพื่อที่จะได้รับเงินปันผลตอบแทน หรือรอซื้อหุ้นหลังจากวันที่ขึ้นเครื่องหมาย XD แล้ว เพราะโดยปกติแล้วหุ้นเหล่านั้นจะมีราคาที่ต่ำลงจากการเทขายของนักลงทุนครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่หุ้นตัวแรกกันเลยดีกว่าครับ สำหรับหุ้นตัวแรกนะครับก็คือ ที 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 บริษัทโทเลเท็กซ์ไทล์ประเทศไทยจำกัดมหาชน เป็นธุรกิจร่วมทุนกับประเทศญี่ปุ่นในการผลิตสิ่งทอ ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจอุตสาหกรรมสิ่งทอ ได้แก่การปั่นด้าย ทอ ถัก ย้อมสี และแต่งสำเร็จประกอบไปด้วย หนึ่ง ผลิตภัณฑ์สิ่งทอสำหรับเครื่องแต่งกาย เช่น ผ้าสปัน ผ้าฟิลาเมนต์ เส้นด้ายสำหรับผ้ายีน ผ้าทอ และผ้าถัก สอง ผลิตภัณฑ์สิ่งทอเพื่ออุตสาหกรรมการผลิตสำหรับใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์ เช่น ผ้าสำหรับผลิตถุงลมนิรภัย เส้นด้ายสำหรับเสริมความแข็งแรงของท่อยาง และผ้าเบาะรถยนต์ครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ ห้าสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ต่อหนึ่งหุ้นครับข้อมูลผู้ถือหุ้นมีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย และมีบริษัทโทเลอินดัสทรีจำกัดเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ งบการเงินไตรมาส สาม ปี หกสี่ พบว่ามีสินทรัพย์รวม แปดพันหกร้อยแปดสิบหก ล้านบาท มีหนี้สินรวมประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ สามพันเก้าร้อย ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ หกสิบ ล้านบาทครับค่า พี อี ไม่ได้มีการกำหนดไว้ และมีค่า พี บี วี อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หก เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนเฉพาะการจ่ายเงินปันผลในครั้งนี้ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับการจ่ายปันผลปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีการจ่ายเงินปันผลครั้งที่หนึ่ง โดยจะขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ หก มกราคม กำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้น เจ็ด มกราคม และจ่ายเงินปันผล ยี่สิบเอ็ด มกราคม เงินปันผล ห้าสิบ สตางค์ต่อหนึ่งหุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละสองครั้งครับ สำหรับนโยบายการจ่ายเงินปันผลจะพิจารณาจากผลประกอบการของบริษัท โครงสร้างทางการเงิน การลงทุนในอนาคต และปัจจัยภายนอกอื่นๆที่เกี่ยวข้องครับ หุ้นตัวที่สองนะครับก็คือ ดับเบิลยู เอฟ เอส บริษัท เวิลด์เฟล็กซ์ จำกัด มหาชน ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ลักษณะธุรกิจดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายเส้นด้ายยางยืดชนิดเคลือบแป้ง และเส้นด้ายยางยืดชนิดเคลือบซิลิโคน ซึ่งสินค้าเส้นด้ายยางยืดจะนำไปเป็นส่วนประกอบในการผลิตสินค้าสำเร็จรูปประเภทต่างๆ ได้แก่ เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ถุงเท้า ชุดชั้นใน อุปกรณ์ทางการแพทย์ เฟอร์นิเจอร์ เป็นต้นครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ แปด บาทต่อหนึ่งหุ้นครับ ข้อมูลผู้ถือหุ้นมีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสอง ราย และมีบริษัทไทยรับเบอร์ลาเทคกรุ๊ปจำกัดมหาชน เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ งบการเงินไตรมาสสามปีหกสี่ พบว่ามีสินทรัพย์รวม สองพันเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท มีหนี้สินรวมประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทครับ มีค่า พี อี อยู่ที่ สิบเก้าจุดแปดเจ็ด เท่า พี บี วี ไม่ได้มีการกำหนดไว้ และมีอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนเฉพาะการจ่ายเงินปันผลในครั้งนี้ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีการจ่ายเงินปันผลครั้งที่หนึ่ง โดยจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี วันที่ หก มกราคม กำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้น เจ็ด มกราคม และจ่ายเงินปันผล สิบเก้า มกราคม เงินปันผล ยี่สิบสอง สตางค์ต่อหนึ่งหุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผล ปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้งครับ สำหรับนโยบายการจ่ายเงินปันผลนะครับ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งในสาม ของกำไรสุทธิจากงบเฉพาะกิจการ ภายหลังจากการหักภาษีเงินได้นิติบุคคล และการจัดสรรทุนสำรองต่างๆครับ หุ้นตัวที่สามนะครับก็คือ เอ ดี บี บริษัท แอปพลาย ดี บี จำกัดมหาชน ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจสองกลุ่มได้แก่ หนึ่ง กลุ่มผลิตภัณฑ์เม็ดพลาสติกคอมพาวด์ จำหน่ายให้กับโรงงานอุตสาหกรรม เพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตสายไฟ สายเคเบิล พื้นรองเท้า และ สอง กลุ่มผลิตภัณฑ์กาวและยาแนว จำหน่ายให้กับโรงงานอุตสาหกรรมรองเท้า เฟอร์นิเจอร์ งานก่อสร้างและกลุ่มยานยนต์ โดยมีการจำหน่ายให้กับลูกค้าทั้งในและต่างประเทศ ภายใต้ตราสินค้าของบริษัท และรับจ้างผลิตให้กับตราสินค้าชั้นนำครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สองบาทยี่สิบ สตางค์ต่อหนึ่งหุ้นครับ ข้อมูลผู้ถือหุ้นมีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยทั้งหมด สามพันสามร้อยหกสิบเก้า ราย และมีนายหวังวนาไพศาลเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ งบการเงินไตรมาสสามปีหกสี่ พบว่ามีสินทรัพย์รวม หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท มีหนี้สินรวมประมาณ หกร้อย ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาทครับ มี พี อี อยู่ที่ สิบสี่จุดหกสี่ เท่า พี บี วี อยู่ที่ สองจุดศูนย์เจ็ด เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน เฉพาะการจ่ายเงินปันผลในครั้งนี้ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีการจ่ายเงินปันผลครั้งที่หนึ่ง โดยจะขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ เจ็ด มกราคม กำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้น สิบ มกราคม และจ่ายเงินปันผล ยี่สิบเอ็ด มกราคม โดยจะจ่ายเป็นเงินปันผล ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าห้าหก บาทต่อหุ้น และหุ้นปันผล สิบ หุ้นต่อหนึ่งหุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละสองครั้งครับ สำหรับนโยบายการจ่ายปันผลนะครับ ก็คือไม่ต่ำกว่าร้อยละสามสิบของกำไรสุทธิ หลังหักภาษีเงินได้นิติบุคคล และหลังหักสำรองต่างๆทุกประเภทตามกฎหมายกำหนดครับ หุ้นตัวที่สี่นะครับ ก็คือชโย บริษัทชโยกรุ๊ปจำกัดมหาชน ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจของกลุ่มกิจการโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประกอบกิจการเจรจาติดตามและเร่งรัดหนี้สินและบริหารสินทรัพย์จากการรับซื้อหรือรับโอนสินทรัพย์ด้อยคุณภาพทั้งที่มีหลักประกันและไม่มีหลักประกันจากสถาบันการเงินและกิจการศูนย์บริการข้อมูลลูกค้าครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สิบสี่บาทสี่สิบ สตางค์ต่อหนึ่งหุ้นครับ ข้อมูลผู้ถือหุ้นมีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยทั้งหมด เจ็ดพันเก้าสิบสี่ ราย และมีนายสุขสันต์ ยศสินเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ งบการเงินไตรมาสสาม ปี หกสี่ พบว่ามีสินทรัพย์รวม สี่พันแปดร้อย ล้านบาท มีหนี้สินรวมประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทครับ มี พี อี อยู่ที่ หกสิบสามจุดสองเจ็ด เท่า พี บี วี อยู่ที่ ห้าจุดสามหนึ่ง เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน เฉพาะการจ่ายเงินปันผลในครั้งนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีการจ่ายเงินปันผลครั้งที่หนึ่ง โดยจะขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ เจ็ด มกราคม กำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้น สิบ มกราคม ส่วนวันจ่ายเงินปันผลนั้นไม่ได้มีการกำหนดไว้ โดยจะจ่ายเงินปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดห้าหนึ่งเก้า บาทต่อหนึ่งหุ้น และหุ้นปันผล สามสิบ หุ้นต่อหนึ่งหุ้นครับ โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละสองครั้งครับ สำหรับนโยบายการจ่ายปันผลนะครับ ก็คือไม่ต่ำกว่าร้อยละสี่สิบของกำไรสุทธิ หลังหักภาษีเงินได้นิติบุคคล และหลังหักสำรองต่างๆทุกประเภทตามกฎหมายกำหนดครับ และหุ้นตัวที่ห้านะครับ ก็คือ เค ที ไอ เอส บริษัทเกษตรไทย อินเตอร์เนชั่นแนล ชูการ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตน้ำตาลทราย และอุตสาหกรรมต่อเนื่องครบวงจร ที่เกี่ยวกับผลพลอยได้จากการผลิตน้ำตาลทราย ได้แก่ โรงงานผลิตเอทานอล โรงงานผลิตเยื่อกระดาษ ฟอกขาวจากชานอ้อย โรงไฟฟ้าชีวมวล และโรงงานผลิตวัสดุปรับปรุงดินชีวภาพครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ ห้า บาทต่อหนึ่งหุ้นครับ ข้อมูลผู้ถือหุ้นมีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยสอง ราย และมีบริษัทหทัยจรูญเอกโฮลดิ้งจำกัดเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ งบการเงินไตรมาสสามปีหกสี่พบว่ามีสินทรัพย์รวม หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท มีหนี้สินรวมประมาณ แปดพันห้าร้อย ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ล้านบาท และพบว่ามีผลประกอบการขาดทุนอยู่ที่ติดลบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาทครับ ไม่มีค่า พี อี กำหนดไว้ และมีค่า พี บี วี อยู่ที่ สองจุดหกเก้า เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนเฉพาะการจ่ายเงินปันผลในครั้งนี้ สองเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีการจ่ายเงินปันผลครั้งที่หนึ่ง โดยจะขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม กำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้น สามสิบเอ็ด มกราคม และจ่ายเงินปันผล สิบสี่ กุมภาพันธ์ เงินปันผลอยู่ที่ สิบ สตางค์ต่อหนึ่งหุ้นครับ โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละหนึ่งครั้งครับ สำหรับนโยบายการจ่ายปันผลนะครับ ไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบของกำไรสุทธิ หลังหักภาษีเงินได้นิติบุคคล และหลังหักสำรองต่างๆทุกประเภทตามกฎหมายกำหนดครับ สรุปข้อมูลหุ้นจ่ายปันผลที่ขึ้นเครื่องหมาย XD ในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นข้อมูลณวันที่ สี่ มกราคมนะครับ ผมก็ได้ทำตารางสรุปข้อมูลประกอบไปด้วย ชื่อหุ้น ราคาหุ้น วันที่ขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่จ่ายปันผล และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนเฉพาะการจ่ายเงินปันผลในครั้งนี้นะครับ สำหรับหุ้นชโย คาดว่าน่าจะจ่ายปันผลภายในเดือนมกราคม และสำหรับหุ้น เอ ดี บี และหุ้นชโย นอกจากจะมีการจ่ายเงินปันผลแล้ว จะมีการจ่ายหุ้นปันผลเพิ่มเติมด้วยครับ ผมก็ขอฝากข้อมูลไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนให้กับนักลงทุนทั้งมือเก่าและมือใหม่ทุกๆคนด้วยนะครับ แต่การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนก็ควรศึกษาข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปแนะนำหุ้นแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง PalmBR ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ